สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนวิชาภาษาไทย ชั้นป.4 เรื่องคำเป็นคำตาย ดูง่ายไม่ยาก คำเป็นมีลักษณะดังนี้ 1. ผสมด้วยสระเสียงยาว เช่น ท่าเรือ อารี โมโห 2. ผสมด้วยสระเสียง อำ ไอ ไอ เอา ตัวอย่างเช่น กำไล ใบไม้ สำเภาเป็นต้นค่ะ ลักษณะคำเป็นแบบที่ 3 มีตัวสะกดในมาตราแม่กง แม่กล แม่กลม แม่เกย และแม่เกิล ตัวอย่างเช่น สร้อย กางเกง ออมสินเป็นต้นค่ะ คำตายมีลักษณะดังนี้ ผสมด้วยสระเสียงสั้น 2. มีตัวสะกดในมาตราแม่กก แม่กด และแม่กบค่ะ คุณครูมีเทคนิคการจำคำตายมาฝากนักเรียนนะคะ เทคนิคที่ 1 กบฏ มันคือคำที่สะกดด้วยมาตราแม่กก แม่กบ และแม่กดนั่นเองค่ะ และอีกหลักการหนึ่ง อายุสั้นตายก่อน หมายความว่าคำที่สะกดด้วยสระเสียงสั้น เป็นคำตายนั่นเองค่ะ แต่มีหมายเหตุนะคะ คำใดที่มีตัวสะกด ไม่ต้องดูสระที่ผสมอยู่ ให้นักเรียนดูที่ตัวสะกดเท่านั้นค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่ากัน เป็นคำเป็น เพราะมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กลค่ะ คำว่าทาบ เป็นคำตาย เพราะมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กบ สรุปความรู้นะคะเด็กๆ คำเป็นและคำตายจำแนกตามเสียงสระและตัวสะกด ซึ่งเป็นหลักเกณฑ์สำคัญในการผันอักษรนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ คุณครูขอขอบคุณนักเรียนทุกๆคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ และพบกันในคลิปหน้าค่ะ